เปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้เขียนบทความว่าด้วยเรื่อง เปิดตารางการถล่ม ภาพประกอบเป็นภาพนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูล ในบทความคุณเปลวเริ่มด้วยการเกริ่น บอกกล่าวก่อนว่า 13-17 พฤศจิกายนนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีเสด็จเยือนจีน ตามคำทูลเชิญของสีจิ้นผิง
ค่ะ
แล้วนายก ตามเสด็จในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศครับ ท่านผู้ชมก็สงสัยว่าใครนะจะ รั้งพระนครแทนพูดง่ายๆคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกคนที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะรักษาราชการแทนนายกในระหว่างนี้
ค่ะ
ถามว่าผู้รักษาราชการแทนนายกสั่งยิงได้ไหม คุณเปลวก็บอกว่าสบายมาก
อืม
นะเพราะว่าเขามีอำนาจหน้าที่เต็มที่ทุกอย่าง
ค่ะ
นะ แล้วสถานการณ์หลังจากนี้ล่ะ คุณเปลวสีเงินก็ลำดับนะว่าตอนนี้ทางการไทยเราก็ชี้แจงกับสังคมโลก นะทำหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการว่าทำไมเราต้องระงับ
ค่ะ
ปฏิญญาเพราะว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดเป็นฝ่ายไม่ปฏิบัติตามนะแล้วในขณะเดียวกัน ตารางการถล่มที่ว่าเนี่ยจะปูพรมที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ คุณเปลวเอามาจากไหน ก็เอามาจากที่พลเอกอุกฤษบุญยตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกล่าว ที่เราเล่าไปอ่ะท่านยืนยันว่าจะเดินหน้าเก็บกู้ระเบิด
ค่ะ
13 พื้นที่
อืม
นะก็เริ่มจาก 5 พื้นที่ก่อน นะที่มีการดำเนินการกันอยู่ก่อนแล้วก็จะเดินหน้าให้เสร็จแล้วจากนั้นก็ไปต่อ รวมถึงปราสาทตาควายด้วย
อืม
นะคุณเปลวสีเงินก็บอกว่านี่แหละ มันจะเกิดเรื่องเนี่ย
ค่ะ
13 พื้นที่ นะพื้นที่กองทัพภาคที่1นะก็มีบ้านหนองจานหนองยาแก้วบ้านเนินสมบูรณ์สระแก้ว พื้นที่กองทัพภาคที่2ก็มีช่องบกช่องอานม้าอุบลช่องกลางช่องเหวปราสาทตาควายสุรินทร์บ้านสายโท10ใต้ บุรีรัมย์
อืม
นะแล้วก็พื้นที่บ้านตะกลางจังหวัดตราด นะพื้นที่บ้านคลองม่วง บ้านชำรากบ้านโขดทราย นะ13 พื้นที่นี้เขมรไม่ตอบรับตอนแรกก็ต่อรองเหลือ5พื้นที่ นะก็เขมร ไม่ต้องมาร่วมก็ได้ให้ไทยเก็บกู้โดยไม่ต้องมาขัดขวางก็พอ
ค่ะ
แต่หลังจากนี้ เราเดินหน้าทำกัมพูชาจะมาหรือไม่มาก็ได้แล้วแต่ แล้วกัมพูชาจะขวางก็ลองขวางดู เราก็ตอบโต้ตามกฎการใช้กำลัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้แหละที่มันจะเป็นประเด็น เปลวสีเงินก็บอกว่าให้รอดูว่าการเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งหมดเนี่ยท่านผบ.สส.ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดพูดชัด เราจะทำ
ค่ะ
ไปสนใจอะไรเขาเราจะทำมันเขตอธิปไตยของเรา รวมถึงพื้นที่ปราสาทตาควายด้วยถูกต้อง เราจะทำ
ค่ะ
นะคุณเปลวสีเงินก็เลยวิเคราะห์ว่า ตรงจุดเหล่านี้ที่จะเป็นประเด็น นะจะเริ่มที่ไหนก่อนนำร่อง นะใน13จุด นะจะเริ่มปราสาทตาควายก่อนเลยไหม
อืม
นะถ้าเริ่มปราสาทตาควายก่อน แน่นอนก็จะมีการปะทะ
ค่ะ
หรือจะเปิดทุกพื้นที่เลย นะคุณเปลวสีเงินก็เลยทิ้งท้ายว่านับจากนี้ไปเสาร์อาทิตย์ อาจมีรอบพิเศษก็เป็นได้ นะอันนี้เดาคุณเปลวสีเงินบอกว่าเดาไม่ใช่เอาแผนทหารมาเปิดเผย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังไม่ปึงปังพวกเราก็แบกปืนไปโบกตึกกันบางพางก่อนแล้วกัน ทหารแบกปืนไปโบกตึกไง
<chuckles>
พูดเร็วๆพูดไม่ชัดซะด้วย
ไม่ชัดไม่ชัด
นะเพราะฉะนั้นก็ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ
ไม่มีวันวอเวลานอที่ไหนที่เขามาบอกกันหรอก
ค่ะ
ได้แต่วิเคราะห์ แล้วก็มองว่ามันจะเกิดเรื่องขึ้นอย่างไร
ค่ะ
อย่างที่หนองยาแก้วเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลยก
อืม
ัมพูชาสร้างสถานการณ์ขึ้นมาซะแล้ว ส่วนเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์มันจะต้องชะงักไปด้วยหรือไม่นะทางไทยเราประกาศสงครามไปแล้วกับสแกมเมอร์และเดินหน้าต่อ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่สแกมเมอร์เว็บพนันด้วย
อืม
เมื่อวานนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกให้สัมภาษณ์ ที่ปปงยึดอายัดทรัพย์ นายชนภัทรนาคสั้วสสสงขลาพรรคกล้าธรรม159 ล้าน คุณอนุทินก็บอกว่าเราไม่ได้ดูที่ชื่อไงเคยบอกแล้ว
ค่ะ
เราดูที่พฤติกรรมปปงมีหลักฐานข้อมูลถึงใคร ก็จัดการตามกฎหมาย นะไม่ต้องไปสนหน้าอินหน้าพรมที่ไหนถึงใครจัดการหมด
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยืนยันแล้วว่าถ้ามีหลักฐาน เห็นไหมก็คุณชนภัทร159 ล้านก็ต้องไปชี้แจงกับปปงหลังจากนี้
ค่ะ
นอกจากนี้กรมการปกครองก็มีการถอนสัญชาติลูกก๊กอานด้วยนะ
3 คนเลยค่ะ ได้แก่นายกิตติศักดิ์คล่องกิจกล นางสาวภูเชอหลิน หรือชื่อเดิมยุไลคล่องกิจกล
ครับ
แล้วก็นางสาวจุรีคล่องกิจกลค่ะ
คือก๊กอานเนี่ยก็ โดนดำเนินคดีไปด้วย
ค่ะ
นะส่วนเครือข่ายลียงพัฒน์เมื่อวานนี้ตำรวจไซเบอร์ก็แถลงฮะทลายเครือข่ายสแกมเมอร์ลียงพัฒน์ นะ นี่ครับ นะแล้วก็แถลงเนี่ยหลายคดีนะเมื่อวานนี้แต่หลักๆที่ถูกจับตาก็คดีเครือข่ายลียงพัฒน์
ค่ะ ทั้งในกรุงเทพและก็ตราด
ลียงพัฒน์หรือพัฒน์สุภาภา
ค่ะ
แล้วก็ถอนสัญชาติ นะนี่ครับ แล้วก็มีความเกี่ยวโยงกับก๊กอาน
อา
นะมีความเกี่ยวโยงกัน
ค่ะ
นะแล้วก็มีคดีอื่นๆก็มาแถลงร่วมด้วยเมื่อวานนี้แต่หลักๆก็คือการปราบสแกมเมอร์ก็เดินหน้าตามพยานหลักฐาน
ค่ะ
รวมไปถึงความร่วมมือในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเฉอจื้อเจียง
อืม
เมื่อวานนี้เจ้าพ่อพนันคาสิโนผิดกฎหมาย นะในฝั่งเมียนมา นะก็ถูกส่งให้ทางการจีนฮะ
ค่ะ
ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะ
นะ ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนหลังจากที่ ชัดเจนแล้วว่าไม่ผิดรัฐธรรมนูญไทย
อืม
นี่ก็เป็นไปตามคำตัดสินศาลอุทธรณ์
ค่ะ
นะเนี่ย จะเห็นได้ว่าทั้งหมดเป็นการเดินหน้าในการ ปราบปรามเครือข่ายสแกมเมอร์ฟอกเงิน
ค่ะ
นะ แล้วในส่วนของเราก็ยังเดินหน้าต่อ
ใช่
ขอให้จับตาสถานีถัดไป
ค่ะ
นะ การยึดอายัดทรัพย์ของเครือข่ายเฉินจื้อ
เฉินจื้อ ปรินซ์กรุ๊ป
ที่ปปงเนี่ยตามสืบทรัพย์ตามอะไรอยู่
ค่ะ
นะก็รอดูว่าจะมีข่าวออกมาเมื่อไหร่
อืม
คาดว่าเร็วๆนี้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เหมือนกับที่ฝ่ายค้านเอาไปสร้างภาพไง
เออ
ว่าทำไมไม่จับทำไมไม่ละเว้นทำไมละเว้นคนนี้
อืม
ก็มีหลักฐานไหมล่ะคนนี้มันไม่มีไงหลักฐานคนนี้
เจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าที่
ต้องหารวบรวมมาถ้าจะจับถ้าจะดำเนินคดี
ใช่ จากการจับปราบปรามสแกมเมอร์นะคะคราวนี้มาพูดถึงตลาดแรงงานกันบ้างค่ะการเตรียมบุคลากรให้พร้อมนะคะเพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานอันนี้มีความสำคัญมากค่ะและล่าสุดนะคะทางบริษัทอำพลฟูดส์สำนักงานใหญ่ค่ะได้มีการจัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ครับ
9 ราชมงคลกับบริษัทอำพลฟูดส์โปรเซสซิ่งจำกัดโดยมีดร.เกรียงศักดิ์เทพดุงพรกรรมการผู้จัดการบริษัทอำพลฟูดส์ดร.ระบินพ้นภัยเลขาคณะกรรมการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยทั้ง 9 ราชมงคลร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือค่ะด้านดร.เกรียงศักดิ์นะคะก็กล่าวว่าบริษัทอำพลฟูดส์มีเป้าหมายมุ่งสร้างมาตรฐานการทำงานที่ทันสมัยทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมค่ะ
ผมว่าเป็นการเตรียมตัวของนักศึกษาขั้นต้นในการที่จะเข้ามานะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า นักศึกษาจาก ราชมงคลที่มาทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยก็สมดังเจตนานะครับ ก็คือเป็นนักปฏิบัติที่แท้จริงแล้วทำงานอยู่นี่ก็น้องๆก็มีผลงานแล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างดีมาก เพราะฉะนั้น <coughs> งานนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าที่สำคัญที่สุดเป็นการเตรียมตัวของน้องๆ อีกอันหนึ่งก็คือจากการเซ็น MOU ในวันนี้แล้วเนี่ยน่าจะมีการ ร่วมมือกันในเรื่องของการ ทำงานทางด้านเชิงวิชาการมากขึ้นนะครับครับผมว่าเป็น
ด้านดร.ระบินตัวแทนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่งค่ะก็กล่าวถึงความร่วมมือทางวิชาการวันนี้บอกว่าเป็นก้าวสำคัญในการเชื่อมโยงระหว่างสถาบันอุดมศึกษากับภาคอุตสาหกรรมที่จะร่วมกันในการพัฒนาหลักสูตรให้นักศึกษามีทักษะในการปฏิบัติงานจริงและสามารถต่อยอดสู่อาชีพที่เหมาะสมพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานรวมไปถึงเรื่องของงานวิจัยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกันในอนาคตค่ะ โดยหลังจากนี้นะคะก็จะเริ่มมีนักศึกษาสหกิจตลอดทั้งภาคเรียนที่ 1 ภาคเรียนที่ 2 ทั้งสายช่าง อุตสาหกรรม วิศวกรรม ด้านบริหารธุรกิจมาฝึกงาน ส่วนการวิจัยและพัฒนาหรือโครงการที่จะต่อยอดในอนาคต รวมถึงการ upskill และ reskill ให้กับบุคลากรของอำพลฟูดส์รวมถึงการแลกเปลี่ยนบุคลากร คาดว่าจะเกิดขึ้นในขั้นตอนต่อไปค่ะ ทั้งนี้บริษัทอำพลฟูดส์ก็ถือเป็นผู้นำนวัตกรรมอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ มีความมุ่งมั่นสู่การพัฒนาคุณค่า สู่ผู้บริโภคทั่วโลกค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของอำพลฟูดส์มีจำหน่ายอยู่ในทุกภูมิภาคเลยนะคะ สินค้าก็หลากหลายค่ะ ได้รับการตอบรับอย่างกว้างขวาง อย่างที่เห็นกันก็จะมีผลิตภัณฑ์ตราชาวเกาะ เครื่องดื่มบุกผสมน้ำผลไม้นะน้ำนมข้าวกล้องตาวีฟิตเครื่องดื่มธัญญาหารน้ำลูกเดือยตราโปรฟิต
อ๋อ อ๋อ อ๋อวีฟิต
แล้วก็เครื่องปรุงรสเพื่อสุขภาพตากู๊ดไลฟ์ แล้วก็น้ำแกงสำเร็จรูปตรารอยไทยด้วยค่ะ
อ๋อแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยนะอ๋อนี่อำพลฟู้ดหมดเลยนะ
ใช่ ส่งไปขาย อำพลฟู้ดหมดเลย ส่งไปขายต่างประเทศนี่ก็เยอะมาก
เพราะฉะนั้นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลที่ได้เข้าไป เรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดจากการเรียนสู่การทำงานนะ
ค่ะ
โอ้โชคดีมากนะ
โอกาสดีมาก
แล้วนี่เป็นบทบาทอีกบทบาทหนึ่งที่ เอกชนจะมีส่วนในการพัฒนาบุคลากรด้วย
ใช่
บุคลากรก็ไปสนับสนุนการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อไปด้วย
ค่ะ
เป็นความร่วมมือกันที่ดีมากนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ระหว่างบริษัท ชั้นแถวหน้าของประเทศอำพลฟู้ด
อืม ค่ะ
กับ ราชมงคล
อืม
นะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล9ราชมงคล
ค่ะ
นะ
มาสคอตน่ารักมาก <chuckles> APF
ครับ แล้วพูดถึงความน่ารักนะวันก่อนเอามาให้ชม นะเป็น
แพนด้าแดงที่ไม่ใช่หมี
แพนด้า ที่หน้าตาคล้ายๆแรคคูนนะ <laughs> อันนั้นที่ญี่ปุ่นนะกำลังดัง
<laughs> ใช่
ของไทยเราก็มี
ค่ะ อ๋อ
นี่คือที่ สวนสัตว์เขาเขียว
โอ้ อยู่ใกล้ ๆ นี่เอง บ้านเดียวกับหมูเด้ง
ชื่อว่าฮานะฮาชิ
ค่ะ
แพนด้าแดงสุดคิ้วแห่งเขาเขียว
อ๋อ บ้านเดียวกับหมูเด้งใช่ไหม อ๋อ
อยู่ สวนสัตว์เขาเขียวเหมือนกับหมูเด้ง
อะฮะ
ดูดิงบงับงบงับงับ
ค่ะ
เผื่อใครจะไปเที่ยวฮะชี้เป้าให้
<chuckles>
ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่น
<chuckles>
เขาเขียวก็มี
โอ้ น่ารัก
แพนด้าแดง
ใช่ค่ะ โอ้ เมืองไทยนี่มีดีหลายอย่างนะคะ อ้าว เดี๋ยวเราปิดท้ายพาไปชมของดีของเมืองไทยที่เที่ยวทางธรรมชาติกันบ้างค่ะ พาลงใต้นะคะ เขื่อนรัชประภาสุราษฎร์ธานีหรือว่ากุ้ยหลินเมืองไทย เผื่อใครยังไม่เคยไปลองแพลนดูนะคะ วันนี้เราทั้งคู่และทีมข่าวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ